ทั้งประเทศไทยพูดถึงคำคำนี้ Soft Power ครับ Soft Power แห่งชาติ Soft Power ของประเทศไทยครับ Soft Power จะสร้างเศรษฐกิจไทย โหนเศรษฐกิจ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ กลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และแน่นอนครับว่าวันนี้เราจะพูดถึงคำที่ผมเชื่อว่าปีนี้ท่านผู้ชมทุกท่านจะต้องพูดถึงคำคำนี้ และทั้งประเทศไทยพูดถึงคำคำนี้เยอะมาก ถ้า search ในนะครับ Search Engine จะเห็นคำนี้บ่อยมาก นั่นคือคำว่า Soft Power ครับ แน่นอนนะครับว่า Soft Power เองถือเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลชุดนี้ เพราะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ Soft Power แห่งชาติ เพื่อจะขับเคลื่อน Soft Power ของประเทศไทยครับ และผมเชื่อว่าเมื่อเราพูดถึงคนสองคนที่เราเห็นอยู่ตามหน้าจอ ไม่ว่าเป็นน้องลิซ่าซึ่งอยู่ในสังกัดของ K-POP นะครับกับคุณบัวขาว ซึ่งอยู่ในกรอบของนักมวยไทยไฟติ้งสองคนนี้สร้างชื่อเสียงระดับโลกครับ และทำให้หลายๆ คนนั้นอยากจะร้องเล่นเต้นและโกอินเตอร์เหมือนลิซ่า และอยากที่จะมีความสามารถในด้านการต่อสู้ และนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นมวยไทยกันเยอะมากเหมือนคุณบัวขาว Soft Power จะสร้างเศรษฐกิจไทยให้เติบโตโดดเด่น เพราะนี่คือสาขาบริการ margin จะสูง และเมื่อเราดึงคนเข้ามาทำตามแบบไทย มาท่องเที่ยวในเมืองไทย หรือต้องการความเป็นไทยไปอยู่กับตัวเขา นี่แหละคือสิ่งที่หลายคนบอกว่าต้องทำในเรื่องของ Soft Power และเราจะเห็นนะครับว่าคำว่า Soft Power นั้นไม่ใช่มีการวัดเฉพาะประเทศไทยนะครับ หลาย ๆ ประเทศเขาก็มีการทำเรื่อง Soft Power และก็มีหน่วยงานหนึ่งครับที่เขาทำจัด Global Soft Power Index ซึ่งนี่คือข้อมูลของปี 2500 นะครับ 66 ซึ่งเขาก็วัดในปี 2565 จาก 121 ประเทศ ปรากฏว่าประเทศไทยครับอยู่อันดับที่ 33 นะครับในปี 2566 เมื่อเขาวัดปี 2565 เบอร์ 1 ก็คือสหรัฐอเมริกา แต่มาดูในเอเชียมีใครโดดเด่นบ้าง เบอร์ 4 คือจีนครับ เบอร์ 5 คือญี่ปุ่น และเจ้าของ K-POP นั้นเบอร์ 12 ของโลกก็คือเกาหลีใต้นะครับ และเบอร์ 20 ของโลกคือสิงคโปร์ครับ นี่คือปี 65 ที่ประกาศในปี 66 แต่พอมาปี 67 แล้วครับที่ประกาศของปี 66 นั้น ปรากฏว่า 1 ใน 15 ประเทศแรกนะครับ เบอร์ 1 ยังคงครองแชมป์เหมือนเดิมคือสหรัฐอเมริกานะครับ และก็เบอร์ 2 นะครับ ก็สังเกตเห็นนะครับว่าในเอเชียนั้นก็จะเริ่มมีจีนนะครับ ญี่ปุ่นนะฮะจะเป็น 2 อันดับเนี้ยเข้ามาอยู่ และทางด้านเกาหลีใต้ไปเป็นอันดับที่ 15 ครับ สังเกตเลยนะครับว่านี่คือ 3 ประเทศชั้นนำที่อยู่ในเอเชียตะวันออกนะครับ ก็คือญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้ เรามาดูนะครับว่าแล้วไทยล่ะ ปรากฏว่าไทยนั้นอันดับร่วงลงครับ สิงคโปร์ยังเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอยู่อันดับที่ 21 ตกจาก 20 ปีแล้ว และก็ต้องบอกนะครับว่าต้องยกให้ครับมาเลเซียอยู่อันดับที่ 39 ไทยมาอยู่อันดับที่ 41 นะครับปีที่แล้วอยู่ที่ 35 แสดงว่าไทยเองยังต้องทำอะไรกระฉับกระเฉงมากขึ้นเกี่ยวกับ Soft Power หลายคนคงสงสัยว่าอะไรจะ Soft Power เนี่ยมันโดดเด่นแค่ไหน นี่คือ Soft Power ในระดับโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอลลีวูดเราสวมกางเกงยีนเสื้อยีน เราต้องการขับรถต้องการร้องเล่นเต้นเหมือนกับหนังฮอลลีวูดนี่คือ Soft Power ชั้นดีที่อเมริกานั้นส่งวัฒนธรรมอเมริกา และทำให้หลายคนนั้นอยากเดินทางไปที่อเมริกาชอบอเมริกา เพราะ Soft Power ฮอลลีวูดอินเดียก็เลยตั้งประเด็นของบอลิวูดครับเมื่ออินเดียเขาบอกถึงบอลิวูดจะเห็นเลยนะครับว่าอินเดียนั้นก็ทำหนังครับ ทำวัฒนธรรมอินเดียผ่านบอลิวูดของอินเดีย และสำหรับประเทศในเอเชียที่เราบอกว่าโอ้โหกระชากมากตั้งแต่กระแสแดจังกึมนั้น คงหนีไม่พ้นละครับก็คือทางด้าน K-POP ครับ ซึ่ง K-POP เราจะเห็นว่าศิลปินเกาหลีนั้นอยู่บนเวทีโลกไม่ว่าจะเป็น Blackpink BTS นะครับและของไทยเองก็มีเคเล่นกับจองเหมือนกันนะที่เข้ามาอยู่ในไทยแล้วก็นำเที่ยวประเทศไทยนี่คือกระแสของ Soft Power ที่เด่นมากของไทยเองเราก็พยายามทำ Soft Power นะครับเราก็พยายามที่จะส่งหนังไทยส่งนักแสดงไทยที่เป็นกรอบของ T-POP ความสำคัญคือ Soft Power เลยคืออะไรกันแน่ Soft Power นั้นศาสตราจารย์ของสหรัฐอเมริกานะครับโจเซฟเนนะครับของมหาลัยฮาร์วาร์ดพูดไว้เลยนะครับว่า Soft Power คือสิ่งที่เราอยากจะให้ผู้อื่นนั้นต้องการและยอมรับครับ และเขาจะทำโดยที่เขาทำไปโดยปริยายโดยเขาเต็มใจในการทำตามนะครับ นี่คือสิ่งที่ไม่ได้ใช้กำลังบังคับแต่อยากให้เขามีกระแสการทำตามกระแสที่เขานึกถึงตัวเราตลอดเวลาดังนั้นประเทศไทยจึงเน้น Soft Power 5F สำคัญ ซึ่งประเทศไทยนั้นโดดเด่นมากนะครับ 1. อาหารตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับขนมครกกลายเป็นเขาเรียกว่าเครปหรือว่ากลายเป็นลักษณะเหมือนอาหารของหวานติดอันดับ 4 ของโลกครับเบอร์ 1 ของอาเซียน และก็หนีไม่พ้นนะครับข้าวผัดกะเพรานะครับนะฮะข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหมันเป็น Soft Power ชั้นดีที่ทั้งโลกนั้นมาหาสตรีทฟู้ดที่เมืองไทยนี่คือ food ต่อมาครับฟิล์มหลังๆเราเห็นนะครับว่าคำว่าฟิล์มคือภาพยนตร์ของไทยนั้นโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆครับนะครับหนังของไทยนั้นตั้งแต่ต้มยำกุ้งทางด้าน fighting และก็มีหลายๆหนังนะครับ ซึ่งก็คือหนังเกี่ยวกับการทำอาหารนั้นเด่นขึ้นนั่นคือ F ที่ 2 ครับ F ที่ 3 เราจะเห็นคือ festival ก็คือการจัดการแสดงและล่าสุดจะเห็นเลยนะครับว่าสงกรานต์กลายเป็นมรดกโลกครับสำหรับตัว festival เมษายนนี้ชาวต่างชาติหลั่งไหลมาไทยแน่นอนเหมือนกับบรรยากาศตรุษจีนเลยครับที่คนทั้งโลกนั้นบอกว่าถ้ามาเมืองจีน ได้ตรุษจีนจริงๆแต่ถ้ามาเมืองไทยบรรยากาศไม่ต่างจากจีนเลยสนุกสนานเหมือนเดิมต่อมาสิ่งสำคัญมากๆแหมต้องทำท่านี้ครับหมัดมวย เข่าศอกนะครับเตะต่อยพลังวังชาของมวยไทยที่ถือว่าเป็นอาวุธ ที่อันตรายที่สุดในโลกมวยไทยเด่นมากครับ และนั่นก็คือคำว่า fighting F ที่ 4สำหรับ F ที่ 5 เป็นเรื่องของคำว่าตัวแฟชั่นนะครับซึ่งเราเห็นครับแฟชั่นมาดูกันดีกว่าว่าแฟชั่นนั้นหลายๆคนชอบกางเกงช้าง และไม่น่าเชื่อครับคำว่ากางเกงช้างกลายเป็นประเด็นของกางเกงที่บ่งบอกสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของทุกจังหวัดได้ครับเรามาไล่ดูนะครับกางเกงช้างตอนนี้เชียงใหม่ก็ทำนะครับ แต่มันมีกางเกงลายลิงเมื่อพูดถึงลิงนึกถึงที่ไหนครับลพบุรีนะครับและถ้าพูดถึงมังกรล่ะเชิดสิงโตกางเกงลายมังกรของนครสวรรค์นะครับและยังมีอีกหลายๆประเภทแต่ว่าถ้าถามว่าแม่กลองล่ะนึกถึงปลาทูครับเห็นไหมมีกางเกงลายปลาทูแม่กลองอ้าวแล้วถ้าพูดถึงผลไม้ล่ะมีกางเกงทุเรียนนะครับหลินหลงลับแลครับ และยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแมวโคราชหรือว่าจะเป็นกางเกงของไก่ชนและก็ลายวัวลานของเพชรบุรียังมีอีกหลายๆอย่างที่เรามี Soft Power ที่สามารถดึงดูดการท่องเที่ยวดึงดูดผู้คนชาวต่างชาติเอาเงินตราต่างประเทศมาที่ประเทศไทยและซื้อของไทยกลับไปด้วยความภูมิใจครับ นี่คือ episode แรกที่เราจะเจาะเรื่อง Soft Power และเราจะนำรายการโหนเศรษฐกิจมาทำเรื่อง Soft Power ให้ท่านเห็นประเด็นชัดเจนและให้ท่านรู้จัก Soft Power มากขึ้น และตามกันใหม่ในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย หมดเวลาแล้วครับแต่ก่อนที่จะจบลงนั้นอยากขอให้ทุกท่านนะครับ ลากนะครับเมาส์ไปข้างๆและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งต้องบอกนะครับว่ารายการนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นคนทำครับ และนี่คือทั้งหมดครับของรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวันนี้ขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ